ยินดีต้อนรับสู่ช่องลับขวานนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีราคาแพงมากที่สุดในโลก สิบ อันดับกัน ถ้าหากว่าคุณเพิ่งเคยเข้ามาชมช่องของพวกเราเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับครับ และให้แน่ใจว่าได้กดติดตามพวกเราที่ปุ่มด้านล่างขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปความรู้ดีๆ ใหม่ๆจากพวกเราลับขวานครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ สิบ Legacy โดย Angostura ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท ส่วนผสมเหล้ารัมที่เรียกว่า Legacy โดย Angostura ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองในวันครบรอบ ห้าสิบ ปี ของประเทศตรินิแดดและโตเบโก โดยมีเพียงแค่ ยี่สิบ ขวดเท่านั้น ซึ่งเหตุผลที่ทำให้หายากและมูลค่าสูงก็คือ ตัวเหล้ารัมที่ถูกบรรจุอยู่ในขวดคริสตัลที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ โดย Angostura แห่งลอนดอน และบริษัทนี้เป็นบริษัทเดียวกับที่ออกแบบเครื่องประดับให้กับเจ้าชายชาร์ล อันดับที่ เก้า หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง Château d'Yquem ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสามแสน บาท Château d'Yquem ผู้ผลิตไวน์ในภูมิภาคบอร์โดของฝรั่งเศส อยู่ในธุรกิจการผลิตไวน์มามากกว่า สามร้อย ปี โดยขวดแรกถูกปิดผนึกในปี สองสองห้าสี่ หนึ่งร้อย ปีต่อมาในปี สองสามห้าสี่ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ไวน์ของพวกเขาได้รับคะแนนร้อยเต็มร้อย นั่นหมายความว่าพวกเขาได้ทำไวน์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกออกมา โดยนักวิจารณ์ไวน์โรเบิร์ตปาร์เกอร์ที่ลองดื่มในปี สองห้าสี่สอง และอธิบายว่าเป็นการดื่มด่ำกับรสชาติของไวน์ที่ดีที่สุด ซึ่งขวดของปี สองสามห้าสี่ นั้นมีเหลือเพียงไม่กี่ขวด ดังนั้นราคาจึงสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อันดับที่ แปด Penfolds and Pool ราคาอยู่ที่ ห้าล้านหกแสน บาท นี่ไม่ใช่ไวน์แดงที่แพงที่สุดในโลก แต่ก็ใกล้เคียงที่สุดในราคา ห้าล้านหกแสน บาท ตัวไวน์มาพร้อมกับการออกแบบกล่องไม้ที่ทันสมัย โดยช่างฝีมือเฟอร์นิเจอร์ แอนดรูว์ บราดเลต และผลิตออกมาเพียง สิบสอง ขวดเท่านั้น คุณสามารถเป็นเจ้าของหนึ่งในไวน์ที่ดีที่สุดได้ แต่นโยบายของบริษัทระบุไว้ว่าจะต้องมีตัวแทนของบริษัทอยู่ใกล้ๆด้วย เพราะจะได้มั่นใจได้ว่าเมื่อเปิดขวดแล้วทุกอย่างจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด อันดับที่ เจ็ด Bombay Sapphire Revolution ราคาอยู่ที่ หกล้านหกแสน บาท คิมราชิกได้รับแรงบันดาลใจจาก Bombay Sapphire ได้ร่วมมือกับเจอราร์ดและบาคาร่า สองผู้นำแห่งความหรูหรา ให้ออกแบบเพื่อสร้างขวดคริสตัล ราคา หกล้านหกแสน บาท ซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ตกแต่งด้วยไพลินและเพชร จากร้านเครื่องประดับที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เจอราร์ดเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกด้วยขวดสีฟ้าโปร่งแสงที่โดดเด่น Bombay Sapphire ได้รับรางวัลจากการสร้างสรรค์ขวดแก้วที่ดีที่สุดในโลก ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากำไรทั้งหมดได้ถูกใช้เป็นสาธารณประโยชน์ และช่วยเหลือเด็กๆในประเทศที่ยากจนอีกด้วย อันดับที่ หก Amadi Brand Matten ราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านบาท หรือที่เราเรียกว่าเอทโพดำ นี่อาจจะเป็นแชมเปญที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกในราคา เจ็ด ล้านบาท คุณจะได้รับแชมเปญที่ดีที่สุดในขวดทองคำ สามสิบ ลิตรขวดนี้ ที่เป็นที่โปรดปรานของ เจ ซี จนเขาได้ตกลงซื้อบริษัทที่ผลิตแชมเปญแบรนด์นี้เป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ ห้า ดามอส หกสิบสอง ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนบาท ซึ่งมีเพียงแค่ สิบสอง ขวดเท่านั้น ดามอส หกสิบสอง ติดป้ายราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนบาท ซึ่งคุณสามารถหาซื้อได้ที่สนามบินชางฮีในสิงคโปร์ จะมีสถานที่ใดในโลกที่คุณสามารถหาซื้อวิสกี้ราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนบาทต่อขวดนี้ได้ ก็ต้องที่สิงคโปร์นี่แหละ อันดับที่สี่ แมคคาแลน อายุ หกสิบสี่ ปี ราคา สิบห้า ล้านบาท เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในวันเกิดของเลนนี่ที ผู้ก่อตั้งและช่างฝีมือคริสตัลระดับแนวหน้าของโลก พวกเขาผสมผสานความคิดสร้างสรรค์และงานฝีมือของแมคคาแลนและลาลิก โดยใช้ขี้ผึ้งเป็นกระบวนการเฉพาะตัว เพื่อสร้างผลงานที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง ขวดเหล้านี้มีขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และได้ถูกประมูลไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าห้าสาม ในนิวยอร์ก และขายในราคา สิบห้า ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นวิสกี้ที่แพงที่สุดในโลก อันดับที่สาม Viva Vodka ราคา สามสิบสาม ล้านบาท วอดก้าที่มีราคาแพงนี้ ผลิตจากน้ำแข็งแร่ที่ถูกกรองผ่านถ่านนอร์ดิกเบิร์ก เพื่อทำให้บริสุทธิ์และให้ไหลผ่านอัญมณีต่างๆ ที่บรรจุอยู่ในแกนกลางของขวด Viva Vodka แต่ละขวดบรรจุด้วยอัญมณีและคริสตัลที่เจียระไน สี่สิบแปด ชิ้น อยู่ในแกนกลาง เพื่อประดับและตกแต่ง ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเจ้าของ คุณยังสามารถเลือกสีของอัญมณีต่างๆที่อยู่ในขวดได้ ดังนั้นแต่ละขวดจึงได้รับการออกแบบที่ไม่ซ้ำกัน อันดับที่สอง Henry the Fourth ราคาแชมเปญคอนยักนี้อยู่ที่ หกสิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นคอนยักที่แพงที่สุด ด้วยคอนยักขวดนี้ถูกหุ้มด้วยทองคำ แพลตินัม และเพชรเจียระไน ที่ออกแบบโดยช่างอัญมณีชื่อดัง โจเซ่ ดิวาโล และยังได้รับการขนานนามว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของคอนยักที่ผลิตตั้งแต่ปี สองสามหนึ่งเก้า และถูกบ่มในถังมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีปริมาณแอลกอฮอล์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รสชาติของมันน่าจะเหมือนขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ตากิล่าเล จุดเก้าสองห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท แกะสลักโดยศิลปินชาวเม็กซิกัน อลันฮันโด โกเมส อโลเพรซา ตากิล่านี้ทำมาจากน้ำนมบริสุทธิ์ของพืชดอกหางจระเข้สีฟ้า ที่ผ่านการหมักและมีอายุ หก ปี เป็นขวดตากิล่าที่แพงที่สุด มีเพียงแค่ สามสิบสาม ขวดเท่านั้นที่เคยผลิต และปัจจุบันเป็นอันดับหนึ่งในฐานะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ตากิล่าที่บรรจุอยู่ในขวดเหล่านี้ เป็นการผสมผสานของตากิล่าอายุ สิบ ปี และ ห้า ปีจากเมืองหนึ่งในเม็กซิโก หากคุณได้รับสิ่งใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เรายังมีคลิปความรู้ดีๆอีกมากกว่า หนึ่งพัน คลิป ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ เพียงคลิกที่คลิปทางซ้ายหรือขวา และอย่าลืม ลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอด้วยนะครับ